ถ้าใคร มีความเพียรก็จะจะไปรอดแหละ ถ้าไม่มีความเพียรก็ ไปไม่รอด เหมือน เหมือนสายอีสานหลวงปู่มั่นน่ะ ตุ ใครอยู่กับพุทโธ ถึงก็รอด ใครอยู่ไม่ถึง <laughs> ก็ไม่รอด <laughs> ก็ต้องต้องเกิดอีกไง <laughs> นี่ถ้าอยู่กับจักรพรรดิ ได้เนี่ยโอ้โหรอด รอดไม่ใช่รอดชาติเดียวเลยนะตุ โอ้รอดเป็นอสงไขยนู่น รอดชาติเดียวด้วย มันยากตรงที่จะทนได้ไงฮะ ทนอยู่กับท่านได้ไงฮะ จริงๆบทสวดมนต์มันเหมือนกันหมดนะ ไม่ต่างกันละ <coughs> มันออกจากใจสารนาคม หลวงพ่อท่านบอกบทสวดทุกบทแหละ แต่ความหมายของบทมันก็ต่างกันนั่นแหละ แต่มันก็โยงถึงกันหมดแหละ พอออกจากที่เดียวกัน เพราะฉะนั้นจะไปเถียงกันนะบทนั้นดีบทนี้ไม่ดี <laughs> ดีทุกบทแหละ แต่ความหมายไม่เหมือนกันแค่เองความรู้สึกเข้าไปใน เหมือนร้องเพลงนั่นแหละ เข้าไปในเพลงแต่ละเพลงมันก็ความรู้สึกก็ต่างกันแต่มันก็ เหมือนกันน่ะถ้าเข้าไปถึงเนี่ย บทสวดมนต์กับร้องเพลงอ่ะมันไม่ต่างกันหรอก แต่ไอ้สวดมนต์เนี่ยมันทำยากหน่อยอ่ะ มันไม่เหมือนทางโลก ถ้าฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยโอ้โห แต่จริงๆแล้วง่ายง่ายกว่าง่ายมากเลยฮะ เพราะข้อวัดที่ท่านกำหนดไว้เนี่ยมันมันมันเอื้อเอื้อในการฝึกไง ไม่ใช่ไปนั่งทรมานในห้องในอะไรนะไม่ใช่นะท่านบอก มันก็เดินไปเดินมานี่แหละกินนอนสวดมนต์เดินไปเดินมาแต่เราไม่ได้ไปทางโลกแค่นั้นเอง เราก็อยู่กับบทสวดเนี่ยอยู่กับจักรพรรดิอยู่กับใจสนนาคมอยู่กับ การแผ่เมตตาอยู่กับพรหมวิหาร อยู่กับการพิจารณา อยู่แถวๆเนี้ย ไปทางโลกเราก็กลับมาโดยเฉพาะอารมณ์ไม่ดีเนี่ย ต้องห่างเลยอ่ะ ห่างห่างห่างได้ไวด้วย ถ้ายังช้าห่างก็ เรียนจบจบยากแล้ว ความรู้สึกเข้าไปยาก คือใช้เวลาหน่อยอ่ะ ถ้าฝึกจริงๆนะ ที่พยายามหน้านี่นะ มีทุกคนแหละ เนี่ยสวดที่ถ้ำหรือที่นี่ก็ตาม ถ้าอยู่กับหลวงปู่อยู่กับจักรพรรดิอยู่กับพรหมวิหารอยู่กับแถวนี้อยู่อยู่ประจำเลยนะ อย่าไปหนีนะ คำว่าหนีคือหนีทางตาหูจมูกลิ้นกายอ่ะ จากรูปรสกลิ่นเสียงจากอดีตอ่ะ ที่มันนึกถึงอดีต มันต้องกลับมา อย่าไปสนใจมันถ้าจะเอา จะเอาสายใยกับ กับที่ที่อธิบายเนี่ยพูดถึง มันก็เหมือนกัน ทุกมันก็เหมือนกัน ทุกศาสตร์เหมือนกันคล้ายๆกันนะไม่ต่างกัน มันต้องจิตจดจ่อไง เขาเรียนอาคมอ่ะโอ้ ยิ่งกว่านี้อีกนะตุ พวกเสือโบราณน่ะ จิตกับอาคมต้องอยู่ด้วยกันตลอดนะคาดไม่ได้นะ คาดกระโดนยิงเข้าอ่ะ <laughs> ไม่รู้ล่ะ <laughs> จิตกับอาคมมันเป็นเนื้อเดียวกันจนสนิทเลยอ่ะ ยิงมีปืนแตกเลยนะตุ โอ้โห มันอยู่ในความพอใจความยินดีมันอยู่ในความชอบไง เวลาเขาบริกรรม เวลาเขาบริกรรม เขาตั้งใจจริงๆอ่ะ โอ้ เข้าห้องน้ำก็ยังบริกรรมเลยคิดดูดิ กินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนเนี่ยเขาทำตลอดอ่ะ พอได้แล้วเนี่ยไม่กลัวแล้วแต่เนี่ย โอ้โห ไม่กลัวฟ้าดินแล้วล่ะไม่กลัวมนุษย์หน้าไหนเนี่ย <laughs> มันเข้าถึงแล้วไง มันจะไปกลัวอะไรอ่ะ ประมาณนั่นแหละ แต่มนุษย์นี่ ถ้าทำจริงๆก็ได้ทุกคนนั่นแหละ แต่ปัญหาว่า อืม กำลังมันไม่พอ <laughs> กำลังไม่พอก็ถอยบางคนนะ แต่บางคนกำลังพอเขาก็ต่อไปเรื่อยๆแต่จริงๆแล้วร้อยคนมีอยู่ มีนะมีได้อยู่ ไม่ต่ำกว่าห้าละ ที่มาฝึกเนี่ยตามสาขาทั่วไปเนี่ยนะ ในอนาคตน่ะจากอดีตปัจจุบันไปอนาคตมีรอดมีฮะ รอดแล้วเขาก็ไปแล้ว เขาไปสร้างกำลังเขาเขาต่อไปแล้วฮะ คนไปไม่รอดก็ยัง ตกอยู่วนเวียนในแถวเนี้ย <laughs> ไปไหน <laughs> ง่ายนะพูดถึง แต่ทนเอาหน่อยแค่นี้เอง เอาตุมีอะไร ต่อจากเมื่อวานนี้ไงที่พยายามนาจ
ต่อจากเมื่อวานครับ
เต็มเต็มนี่นะ คุยได้ด้วย
เต็มกำลัง
เต็มกำลังแยกไปนึกไปเนี่ย เขาเขาคุยได้ด้วยนะ
ครับ คุยกับร่างให้เราแยกไปนะ
ใช่ มันเป็นเรื่องเป็นราวเลยมันเป็นสายใยไง
เพราะตอนนั้นหลวงตาก็ฝึกแล้วก็มีคนเห็นหลวงตาตามจุดต่างๆทั้งๆที่หลวงตาอยู่ที่ถ้ำนะ
เห็นอยู่ ตอนนี้ไม่ฝึกต่อแล้ว มันมาพาเขาสวดมนต์ละ ถ้าฝึกต่อก็คงไม่อยู่แล้วล่ะหนุนไปอยู่ป่าหิมพานต์แล้วล่ะ
แต่ตอนนี้คนเห็นหลวงตาในความฝันแทนเนี่ย
เอาขออธิษฐานไงตุ
ครับ
ไม่ยากอะไรสวดมนต์เนี่ยสวดเนี่ยสวดเนี่ยตอนเนี้ย สวดหกโมงสวด สองทุ่มครึ่งเนี่ย
อืม
เวลาสวดอธิษฐานไปดิ
ครับ
เน้นยากเลย
<laughs>
ถ้าเขาฝันก็แสดงว่าจริงไหมล่ะ
จริงฮะ
มันก็จริงไง
โอ้โห
มันพิสูจน์ได้อยู่แล้วไม่เห็นยากตรงไหน ก็จิตจดจ่อไง
ครับ อ้าวแล้วถ้าเขาบอกว่าหนูเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นแบบหลวงตาหนูอธิษฐานให้คนอื่นฝันถึงหนูได้ไหมนะ
อ้าวทำไมจะไม่ได้อะคนเกี่ยวข้องกับหนูมีตั้งแต่อดีตนู่น เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
ใครก็ตั้งเคยไปเกิดเป็นอดีตเป็นผัวเป็นเมียเป็นพี่เป็นน้าเป็นปะบ้าน้าอาเป็นผู้มีพระคุณหรืออะไรก็ตามอ่ะ
ครับ
นะฝัน
อืม
ขณะเขาไม่เห็นเราก็ยังฝันเลย
<laughs> ไม่เคยเห็นแต่ฝันถึงได้
เออ เหมือนกับเราฝันไม่รู้ฝันเห็นใครอย่างนั้นอ่ะ
ครับ
อย่างนั้นอ่ะ แต่ที่จริงมันก็เกี่ยวพันกันในอดีตนะมันถึงฝันนะ ไม่มีข้อมูลมันฝันไม่ได้หรอก
ไม่มีข้อมูลจะฝันถึงกันไม่ได้
ไม่ได้ ข้อมูลคือการคิด ก็ได้
อ่า
นึกถึงอนาคตก็ได้
ครับ
อดีตก็ได้ที่มันทึกไว้ในจิตนะที่มันคิดอ่ะ
แต่บางข้อมูลปัจจุบันเราไม่มีเลยแต่ฝันถึงได้
เอามันก็จากอดีตไง
อืม
อดีตที่เราบันทึกอ่ะ
ครับ แล้วการที่เราอยู่ๆฝันถึงเช่นแบบพญานงพญานาคซึ่งเราไม่เคยเห็นตัวตนท่านแต่ท่านมาให้เราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เกี่ยวพันกัน เกี่ยวพันกันขอสตังค์ได้เลยนะ
ครับ
ขอให้ท่านดูแลรักษารักษาอนุเคราะห์ช่วยเหลือ
อ๋อ
มาบุญ ตลอดไปตลอดทุกภพทุกชาตินะฮะ
ครับ
มันก็เกี่ยวกันไปเรื่อยข้างหน้านั่นนะ
อืม ภาพในความฝันกับภาพตอนที่สวดมนต์เนี่ยหลวงตา
คล้ายกัน
อ่ะอย่างมีญาติธรรมเขาไปปฏิบัติธรรมแล้วเขาบอกว่าตอนเขาสวดมนต์แล้วเพลินๆเนี่ยเขาเห็นว่ามีพญานาคอะองค์ใหญ่สีขาวล้อมรอบ สถานธรรมไว้อยู่แล้วก็มีพระจักรพรรดิองค์ใหญ่สีขาวปกคลุมสถานธรรมไว้อยู่แล้วก็มีหลวงปู่อยู่หน้าพระจักรพรรดิอีกทีหนึ่งเนี่ย
ถูก ใช่ถูก
ซึ่งเขาสวดที่บ้านเขาไม่เคยเห็นอะไรพวกนี้นะ
ก็การจะเห็นคือมันเห็นเอง
ครับ
มันเห็นเองอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่นึกแล้วเห็นนะไม่ใช่คนที่นึกแล้วเห็นนี่คือชำนาญแล้ว
ครับ
คืออยากเห็นก็เห็นไม่อยากเห็นก็ไม่เห็นแต่ที่เราสวดเนี่ยมันเห็นเอง
เห็นเอง
ใช่ เห็นเองแล้วก็จำอารมณ์ตรงนั้นได้
ครับ
ให้ได้บ่อยๆอารมณ์ที่เห็นนั่นแหละตอนสวดน่ะมันเห็นอารมณ์ไหนอ่ะ
อืม
เหมือนเราสวดไปนานๆเข้าบางทีมันก็ มันก็เบามันก็สบายมันก็หงุดหงิด
ครับ
จำอารมณ์นั้นได้นะ อารมณ์เบาอารมณ์นิ่งอารมณ์เพลินจำให้มันได้ไง
ครับ
จำเพื่อต้องการให้มันเวลาสวดมันเข้าไปในอารมณ์ตรงนั้นไง
ครับ เหมือนเกี่ยวว่าถ้าเกิดเราไปอธิษฐานไว้ใครมาสวดเนี่ยขอให้เจริญศรัทธาความเชื่อเขา
นี่คือฉลาดหน่อย
ครับ
แล้วก็ ไปที่ไหนก็ฉลาดไง
อ่า
<laughs> ไปอธิษฐาน คือเป็นนักธุรกิจบุญน่ะ
ครับ
มันต้องกระจายบุญ กระจายบุญมันก็กระจายกับวิญญาณกระจายกับมนุษย์สัตว์พวกนี้ที่ยังเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย
ครับ
จะไปกระจายกับคนที่ไม่เกิดเขาไม่รับหรอก
<laughs> มันคนละพวกคนละคลื่นนะ
เพราะเขาไม่เกิด
ครับ
<laughs> เขาไม่เกิดแล้วก็จะไปรับทำไมเล่า
อืม ครับ อ่า เขาบอกว่า อยากเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในอนาคตนะฮะ
นี่เนี่ยศาสตร์หลวงพ่อนี่แน่นอนเลย ถ้าฝึกให้เข้าใจจริงๆเราโว้ยไปไหนมันเป็นพวนเลยวิญญาณอะ
ครับ
มนุษย์ไม่สนใจหรอก
อืม
เพราะ หลวงพ่อท่านอธิบายชัดๆเวลาเองสวดน่ะจิตเองสว่างไหมท่านบอก
ครับ
เออขนาดคิดโน่นคิดนี่มันยังสว่างเลยท่านบอก แล้วผ้าในคอเองก็สว่างอีกอ่ะเนี่ย
โอ้โห
เองกำผ้าไปด้วยมันสว่างทีนี้สว่างเนี่ยใครใครมาน้อมบุญกับเราอ่ะ มันก็ต้องวิญญาณเพราะวิญญาณมันเห็นเนี่ย
ครับ
วิญญาณคือมันเป็นนามธรรมเป็นวิญญาณเป็นผีเป็นอธิสมรกายที่มันออกไม่มีรูปแล้วไง
อืม
วิญญาณทุกวันนี้วิญญาณ เป็นทุกข์ ออกจากร่างด้วยความทุกข์เพราะมัน <laughs> มันไม่เชื่อไงใช่ไหม <laughs> มันไม่เชื่อพวกเนี้ย ไม่เชื่อไม่ เปล่าๆแล้วไม่พิสูจน์ด้วยนะ เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาพิสูจน์ได้นี่ ผีมีจริงไหมล่ะ ไม่มีได้ไงผีไปจากคนไง บางคนพูดเนาะผีมันไม่มีจริง คนตายแล้วสูญ <laughs> ไม่จริงหรอก ยังมีรูปมีนามอยู่ไม่ <laughs> ตายแล้วสูญได้ยังไงล่ะ การว่ายว่ายตายเกิดมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย ไม่มีใครบังคับได้หรอก คุณเกิดแล้วคุณก็ต้องตายแล้ว แต่คุณจะตายตอนไหนอยู่ที่กรรมคุณละ ประมาณนี้แหละ ใช่ไหมล่ะ
คือถ้าจิตเราสว่างเนี่ยวิญญาณเขาก็มาน้อมมาเอาบุญ
ถูกวิญญาณที่มีทุกข์วิญญาณที่มีบุญน้อยอย่างพวกจาตุมหรือวิญญาณเทพพรหมน่ะที่เขาต้องการอายุเขาอะ
ครับ
คือคือเราเนี่ยมนุษย์เนี่ยเวลาตายไปเป็นเทวดาเนี่ยมันก็จะออกจากร่างไปเป็นเทวดาใช่ไหม เนี่ย บุญที่เขาสร้างคือความสว่างของ บุญที่เราทำทั้งหมดในโลกเนี่ยมันก็สว่าง มันก็หมดอ่ะ หมดอ่ะมันก็หมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว มันหมดมันก็ลงมาเกิดใหม่ไง ทีนี้เวลาเข้ามาสวดมนต์กับเราเนี่ยมันไม่หมด ถึงไม่ได้น้อยมันก็ไม่หมด
ครับ
มันก็เพิ่มไปทีละน้อยนะถามว่ามันไม่สวดเป็นไปไม่ได้หรอก เวลาเราสวดมันไม่น้อมเป็นไปไม่ได้อะ คืออยากให้ให้พิสูจน์จุดเนี้ย สำคัญนะมันจึงได้ไม่ขี้เกียจไง
ครับ
มันเป็นประโยชน์กับโลกวิญญาณที่เขาถามมาถูกแล้ว อยากเข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณ <laughs> อยากเป็น <laughs> อยากรู้มันก็ต้องฝึกอ่ะ ฝึกให้รู้ไง
แล้วถ้าหากว่าช่วงที่จิตใจเรามืดบอดเนี่ยฮะวิญญาณที่มันไม่ดีหรือวิญญาณที่มันเป็น ทางนั้นเขาจะดึงเราไปไหมครับหลวงตา
ถ้าเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันกระทืบนะ มันรอจังหวะอยู่
อืม
มันจะทำเราได้ก็ต่อเมื่อจิตเรา อ่อน
ครับ
จิตเรามีทุกข์
อ๋อ
จิตเรามีความโกรธโลภหลงอะไรพวกนี้
ครับ
คือจิตไม่มีกำลัง แต่ถ้าจิตเราอยู่กับจักรพรรดิเนี่ยลองคิดดูมันเห็นนะเวลาสวดเนี่ยสายใยคลื่นที่เราสวดมามันมาจากไหน มันกล้าทำที่ไหนล่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ <laughs> โน่นปลิวไปโน่นอ่ะ
ครับ
ไปหลายร้อยโยชน์โน่น <laughs> พลังมันเยอะไง
อย่างมีคนถามว่าถ้าเกิดเราไปสวดมนต์ตามที่ต่างๆเนี่ยตามที่ต่างๆก็มักจะมีวิญญาณที่ไม่ค่อยมีบุญทีนี้เขาจะตามเรามาไหมฮะหลวงตา
เขาเปลี่ยนโน่นเขาจึงจะตาม
เขาเปลี่ยนก่อน
ใช่
แล้วเขาตามมา
เขาไม่ตามบางทีเขาอยู่ในวิมานเขาจะเขาตามโดยจิต วิญญาณมันมองเห็นเข้าใจไหม
ครับ
วิญญาณคือมันเป็นวิญญาณ มันไม่มีรูป
ครับ
เหมือนเราเนี่ยจิตเราไปไหนมาไหนเนี่ยเราเราไปเที่ยวไหนตอนนี้เรานึกเห็นไหมเห็นรู้ รู้ตรงนั้นเป็นอย่างนั้นแต่ความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเราไม่รู้ว่ามันตอนนี้มันเป็นยังไง
ครับ
แต่รู้ เหมือนกัน
อืม
แต่ถ้าเราฝึกปัจจุบันเนี่ยความเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเรานึกไปเนี่ยเราก็จะเห็นภาพมันเปลี่ยน
ครับ อย่างการที่หลายดวงวิญญาณเขาใช้จิตตามเรามาเพื่ออยากได้บุญจากเรามันจะมีผลต่อร่างกายหรือธาตุขันธ์เราไหมฮะ
ไม่มี มีแต่ เป็นเป็นผลดีกับ กับเราอย่างมากเลย เขาจะรู้ว่าเราอารมณ์ไม่ดีเขาจะรู้ว่ามีปัญหาชีวิตนะถ้าเขาช่วยได้เขาช่วยทันทีเลยนะ
อ๋อ ครับ
ชีวิตเราก็จะไปแบบลื่นๆนะ
อ๋อคล่องตัวราบรื่นอ่า
ใช่ เขาโดยที่เขา พร้อมที่จะช่วยด้วย เพราะถ้าเราไม่ราบรื่นเพราะเรานั่นเนี่ยจิตเราก็ไม่มีโอกาสได้สวดมนต์ใช่ไหม
ครับ
คือไม่มีปัญหาในเรื่องการดำรงชีวิตพวกนี้ เขาเป็นตัวช่วยเลยครับ
อืม
ช่วยความปลอดภัยเรา
ครับ
โดยหลีกไปหลีกมาเนี่ยประมาณนี้
เพราะหลายคนกังวลสมมติว่าวิญญาณมาเอาจากเราเยอะแล้วจะจะทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลียอ่อนเปลี้ยเพลียแรงเงี้ย
ยิ่ง เรา เรายิ่งมีบุญเยอะ
มีบุญเยอะ
มีพวกเยอะ แสงสว่างเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย
อ่าได้ประโยชน์ได้สร้างประโยชน์เนี่ย
เยอะอีกเลยไปไกลเยอะเลย
ครับ
ไปหลายภพชาติข้างหน้านู่นนะประมาณไม่ได้หรอก
เพราะถ้าเราไม่ไปสวดไม่ไปแผ่วิญญาณเหล่านั้นเขาก็จะเป็นทุกข์อยู่แบบนั้น
เขาก็อยู่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
เขาไม่ไปไหน
อืม
เพราะไม่มีใครไปปรับ
ครับ
ประมาณนั่นแหละ สมมติเวลาเราไปไหนมาไหนสมัยก่อนนะเราก็จะรู้เลยโอ้แถวนี้ยังไม่มีใครมาปรับเลย
ครับ
แม้แต่มี วัดวัดแถวนั้นก็ช่วยเขาไม่ได้ฮะ
เราปรับครั้งเดียวพอไหม
ครั้งเดียวก็พอแล้ว แถวนั้นนะแต่มันเกิดเกิดใหม่ๆอีกนะด้วยมีนะมันไม่มีมันก็ตายเกิดแถวนั้นมันก็ มีมนุษย์ที่ไหนมีวิญญาณที่นั่นนะ
ครับ
ไม่ใช่เราไปแล้วมันหมดแล้วไม่ต้องไปอีกไม่ใช่นะตุ๊
อ๋อสมมติไปมาปีที่แล้วแล้ว
โอ้โหมัน
ปีนี้ผ่านมา
มีอีกนะ
มีอีกฮะ
มีวิญญาณมันก็เหมือนมนุษย์เนี่ยมันไปไปมามาแต่ใกล้ๆแถวนั้นมันไปได้ก็ไปอ่ะ
อ๋อ เอาอย่างสมมติเราสวดมนต์อยู่ตามสถานที่เช่นว่าสาขาทุกสาขาเนี่ยที่มีการสวดมนต์เนี่ย มันจะมีวิญญาณใหม่ๆเข้ามาตลอดนะหรอ
ตลอดเลย
เข้ามาจากไหน
ถ้าสวดมาจากคน คนที่ตายมาจากวิญญาณที่ตกค้าง คือคือความกระเทือนเนี่ยมันจะกระเทือนไปเรื่อยๆเรื่อยๆวิญญาณมันรู้จักกันนะ
กระเทือน
ใช่
หรือแสงสว่างของบุญอะไรอย่างนี้
มันจะเทือนมันก็จะมองเห็น ใช่มันมองเห็นมันก็
ครับ
มามารับบุญมันก็กระจายออกไปไกลๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ต้องทนหน่อยแค่นี้คนคนที่เป็นเจ้าสำนักหรือคนที่เป็นหัวหน้าหรือบ้านเราเนี่ยต้องสวดทุกวันนะ
ครับ
สวดประจำด้วย มันถึงจะเห็นผลในการดำรงชีวิตเนี่ย
คล้ายๆว่ารัศมีหรือแสงของบุญมันจะกว้างไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆไปโลกธาตุโน่น
กว้างไปเรื่อยๆ โอ้
เดี๋ยวยุคนี้มีไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างด้วย
ครับ
รูปลักษณ์ที่พากันสร้างรูปเล็กรูปน้อยรูปไปหมดนะเพราะมันเป็นคลื่นเดียวกัน
อืม ครับ
เหมือนคลื่นโทรศัพท์พวกนี้เหมือนคลื่นวิทยุ เหมือนคลื่นอะไรพวกนี้เหมือนกัน มีเครื่องส่งและเครื่องรับ
ครับ
เครื่องรับก็คือจิต จิตมนุษย์เนี่ยจะรับถ้าเป็นมนุษย์
อืม
กายไม่รับแต่จิตมันรับมันรู้แต่ถ้าเป็นผีเนี่ยมันเป็นจิตมันรับได้เลยไง
ครับ